อย่ามาเก่งกับกูนะอีปลาทอง
ทำตัวไพร่นะมึง
สวัสดีค่ะ
ติ่งแนะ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 ติ่ง
ขนมก๊อกกะแลต
อยากมีผัว อยากมี
ขับรถไปแล้วเหรอ
โง่ เงียบปากทุเรศ มึงมันหน้านะอีดอกทอง